ท่องตำนานไปกับอริชัย หลวงปู่สวงความผูกพันกับวัดซับน้อยสามัคคี ภาพในอดีตแห่งความทรงจำ เมื่อปีพ.ศ. 2516 ที่มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมากันที่วัดซับน้อยสามัคคี เป็นที่แน่นอนอย่างยิ่งว่า ทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวคือ หาเลขจากหลวงปู่สวง เพราะจากเสียงล่ำลือที่ได้ยินมาว่า หลวงปู่สวง ให้เลขชนิดไม่ต้องกลับ จากปากต่อปาก ทำให้คนที่ไม่เคยเชื่อ ก็พลอยมากับเขาด้วย เพื่ออยากที่จะพิสูจน์กับสายตาตนเองว่า จริงหรือไม่ จากทางแยกจากเขื่อนลำพะเพลิงเข้ามาที่วัด เต็มไปด้วยรถที่จอดข้างทาง เป็นระยะทางประมาณ2 กิโลเมตร ในสมัยนั้น การเดินทางจากทางแยกเข้าวัดยังลำบาก เพราะว่าเป็นดินเลน ในช่วงนั้นเป็นหน้าฝน จึงทำให้พื้นดินเฉอะแฉะ ท่านที่ใส่รองเท้าแตะ จะพบกับอุปสรรคในการเดินทางเข้าวัดเป็นอย่างมาก จากการที่หลวงปู่มักจะชอบเดินทางมาที่วัดซับน้อย หรือว่าหลวงปู่อยากจะมาให้โชคลาภ กับผู้ที่มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่ หรือว่าด้วยประการใด ซึ่งเราไม่อาจจะทราบได้ หลวงปู่มาที่วัดซับน้อย จากการไปรับของหลวงตาสุขเจ้าอาวาสวัดซับน้อย ซึ่งปัจจุบันลาสิกขาแล้ว ในครั้งแรกที่หลวงปู่มาที่วัดซับน้อย ตอนนั้นคนยังไม่มากนัก แต่ก็ถือว่าเยอะพอสมควร ในวันที่คุณยชนาศิลปสิทธิ์ หรือว่าเจ๊น้อยปักธงชัย ได้พบกับหลวงปู่ในครั้งแรก เจ๊น้อยถึงกับงงๆที่ได้เห็นปู่ครั้งแรก แต่จากกิตติศักดิ์ว่าหลวงปู่ให้หวยแม่น ความที่ตั้งใจอยากจะได้หวยจากหลวงปู่ เจ๊น้อยคลานเข้าไปกราบหลวงปู่ ตอนนั้นหลวงปู่ได้แต่นิ่ง มองหน้า แล้วทำเฉยๆ สักพัก หลวงปู่หยิบแก้วน้ำ และเอาน้ำรินใส่แก้ว แค่เห็นภาพเพียงแค่นี้ เหมือนเจ๊น้อยเห็นภาพเอ็กซเรย์ แก้ว9น้ำ1นี่คือเลขที่เจ๊น้อยเอามาเสี่ยงโชค จนถึงวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่า เลขท้าย2ตัวงวดนั้น ออก 91 เจ๊น้อยถึงกับหน้าเปลี่ยนสี เพราะว่าจากการที่เจ๊น้อยเป็นคนใจใหญ่ จึงทุ่มไปมาก 1,600,000 บาทอยู่ในกระเป๋า ฟังอีกครั้งครับ 1,600,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ ลองคำนวณกันดูนะครับว่า ครั้งแรกเจ๊น้อยแทงไปเท่าไหร่ แต่ทางรายการ ไม่แนะนำให้ท่านทำตามนะครับ ความที่ใจถึงพึ่งได้ของเจ๊น้อย เจ๊น้อยซื้อรถเงินสดให้กับหลวงตาสุขทันที เพื่อเอาไว้ใช้ ในการไปรับหลวงปู่มาที่วัดซับน้อย และก็มีบ่อยครั้งที่หลวงปู่มาเอง โดยมีกำนันชัยเป็นคนขับรถพาหลวงปู่มาถึงบ้านเจ๊น้อย ข่าวเรื่องการถูกหวยของเจ๊น้อยลือกระฉ่อนไปทั่วปักธงชัย ถูกกันทั้งอำเภอ เจ้ามือแทบจะแทรกแผ่นดิน นี่เอง จึงทำให้ผู้คนที่ได้ยินว่าหลวงปู่จะมาวันไหนจะต้องมาให้ได้ ขนาดมานอนค้างคืนรอก็มี ในวันที่หลวงปู่มาที่วัดซับน้อย จะมีคนมากมายมหาศาล ในสมัยนั้น ยังเป็นศาลาไม้ ยกพื้นเตี้ยๆ แต่จุคนได้มากพอสมควร ใครที่มาก่อน ก็จะได้ไปนั่งรอที่ข้างบนศาลา จนเต็มศาลา นอกนั้นก็ต้องนั่ง ยืน รอบๆศาลา ใครลงมาก็จะถามว่าหลวงปู่ให้อะไรบ้าง ทุกคนต่างเปียกปอน เมื่อฝนฟ้าเทลงมา พื้นดินที่มีแต่โคลนเดินลำบาก บางคนถึงกับลื่นหกล้ม บ้างรองเท้าแตะจมอยู่ที่ขี้โคลน ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น จึงจำเป็นต้องสละรองเท้า แต่พอหลวงปู่กลับ ปรากฏว่าทางวัด เก็บรองเท้าแตะได้ถึง3กระสอบใหญ่ๆที่ฝังอยู่ที่ใต้ดิน การที่หลวงปู่ให้หวยไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมา เหมือนดังรายของโยมแม่ ของพระอาจารย์สงกรานต์ที่เป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น โยมแม่เข้าไปขอหวยหลวงปู่ หลวงปู่ก็ให้ แต่การให้ของหลวงปู่ก็คือ หลวงปู่เอารองเท้าแตะ ตีที่หัวโยมแม่พระอาจารย์สงกรานต์ ปรากฏว่าโยมแม่ของพระอาจารย์สงกรานต์ก็มีโชค พอหลวงปู่มาอีก คนเฒ่าคนแก่ ต่างรีบหยิบรองเท้าแตะ ให้หลวงปู่ตีหัว แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยตี กลับมาที่เจ๊น้อย หลังจากที่ถูกในครั้งแรกไปแล้ว 1,600,000 บาท หลวงปู่เขียนให้อีก คราวนี้หลวงปู่เขียนเป็นตัวเลข แต่ก็เป็นตัวเลขที่เราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆ นั่นคือเลข1ไทย แล้วก็ตามด้วย 000000 แต่ด้วยความที่เจ๊น้อยคิดแบบง่ายๆ ตัวนี้ต้องมาแน่ 16 เพราะว่ามี1อยู่1ตัว มี0อยู่6ตัว ก็สรุปว่า 16 พอกลับมาบ้าน ปู่มาเขียนให้อีก แต่ว่าคราวนี้เขียนที่พื้น เจ๊น้อยคิดทันทีเลยว่า จะต้องลงต่ำแน่ 16 งวดนี้เจ๊น้อยแทงเป็นล้าน จากการที่รวมๆกันแทง และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึง สลากกินแบ่งออก2ตัว 16 เจ้ามือแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ขอจ่ายให้ยิ่งกว่าครึ่ง แต่ก็ยังดีที่ได้มาบ้าง ภาพทรงจำเก่าๆยังไม่เคยเลือนหายไปจากใจของเจ๊น้อย วันนี้ไม่มีหลวงปู่แล้ว แต่ในใจของเจ๊น้อย ยังมีหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ยังเฝ้ามองวัดซับน้อย คงเหมือนกับที่หลวงปู่มีความผูกพันกับวัดซับน้อย และนี่เองที่เป็นปณิธานอันแน่วแน่ของเจ๊น้อยและสามี คุณสุกิจ ศิลปสิทธิ์ ที่จะทำนุบำรุงวัดซับน้อย ให้เป็นถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ขณะนี้ทางวัดซับน้อยสามัคคี โดยพระอธิการสุรชัยสุขิโต เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้เริ่มทำการบูรณะหลายๆส่วนของทางวัด เพื่อถวายให้แก่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ท่านเพียงรูปเดียวคงยาก หากว่าขาดแรงศรัทธาจากญาติโยมศิษย์สายหลวงปู่สวง
โอ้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 ส วัสดีพี่น้องทุกท่าน มาฟังกัน หน่อยเถิดนะ ฟังผมเล่าเรื่องไม่เปลืองเวลา สุขหันตาพี่น้องเรา วัดซับน้อยสามัคคีฟังให้ดี มีเรื่องเล่า ตั้งแต่ก่อนนะพวกเราตอนนั้นเขา ยังไม่เจริญปีพ.ศ. 2516 อยากจิบยกฟังกันเพลินเพลินจากตัวเขื่อน ลำประเพิงห่างประมาณ2 กิโล มีวัดหนึ่ง ยังเงาง้อยชื่อซับน้อยยังไม่โต หนทางเข้า2 กิโลไม่ได้โม นะคุณ เป็นทางดินเลน เลอะรุงรัง สิ่งปลูกสร้าง ยังว้าวุ่น วัดซับน้อยของเรานะคุณ ตั้งแต่รุ่น นั้นมาพระอาจารย์สงกรานต์ดูแลอยู่บอกให้รู้นะนายนะ ยังฝืดเคืองกันเรื่อยมาวันเวลาก็ เคลื่อนไป มีหลวงตาสุข ท่านเป็นห่วงพาหลวงปู่สวงเดินทางไกลมาวัดซับน้อย สมดังใจและผู้คนมากมายมาวันทา หลวงปู่สวง พระปฏิบัติ ไม่คองขัดก็เลยมาข่าวลำลือกันนักหนา ว่าหลวงปู่มีเลขดีคนมากมายต่างเดินทางด้วยความหวัง อันเต็มปรี หนทางลำบากก็ยินดีมาวัดซับน้อยด้วยเต็มใจ คุณยศนา หรือเจน้อยกับพี่สุกิจ คอยอย่างตั้งใจ วางเลขเด็ด นั่นนั่นไง จึงเข้าไปใกล้ องค์หลวงปู่ หลวงปู่สวงท่านนั่งนิ่ง แต่ที่จริง ท่านคงรู้หยิบแก้วน้ำแล้วทำให้ดูเจน้อยนั่งอยู่ไม่งงงาน ได้เลขเด็ดเป็นที่ชัดแจ้ง กลับมาแทง จนลือลั่น เจ้ามือร้องจนตามกันเป็นที่กล่าวฝันตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่สวงท่านเป็นพระปฏิบัติ แน่ชัดพระผู้มีอภิญญาสงสารญาติโยมท่านเลยมาแก้ปัญหา ความยากจน หลายคนได้เลขเด็ดไปละพอได้อาศัย ไม่ขัดสน ได้บรรเทาความยากจนพี่น้องหลายคน ก็ดีใจ วัดซับน้อยเวลาเลยร่วงมีหลวงปู่สวงได้มาพักกายพี่น้องสาบซึ้งมีที่พึ่งทางใจมีกำนันชัยท่านคอยดูแล ขับรถให้หลวงปู่ได้ใช้สอย ด้วยเจ๊น้อยเป็นที่เที่ยงแท้ถูกเลขเด็ดหลายครั้งจึงคอย take care ซื้อรถไว้ดูแลหลวงปู่ให้ สบาย เวลาเลื่อนไป ไม่มีหยุดนิ่งเรื่องราวทุกสิ่งมีเกิดแก่เจ็บตายวัดซับน้อยสามัคคีตอนนี้ผ่อนคลายเพราะได้เจ้าอาวาสนักพัฒนาพระอาจารย์สุรชัย สุขีโต ญาติโยมสุขโคเพราะท่านมีเมตตามาอยู่วัดซับน้อยท่านได้พัฒนาจนเจริญก้าวหน้าสวยงามดังใจ วัดซับน้อยสามัคคีตอนนี้ดีเด่นใครใครได้เห็นก็สดชื่นแจ่มใสสิ่งปลูกสร้างสวยงามไม่เป็นรองใครละทุกคนนั้นได้มารวมทำบุญ มากราบขอพรละทำบุญกันได้พระอธิการสุรชัยท่านเป็นต้นบุญชมกุฏิหลวงปู่สวงกันได้นะคุณแล้วช่วยกันบอกบุญ กันต่อไป วัดซับน้อยสามัคคีประวัติมีอยู่ถ้าใครอยากรู้ไปหาดูกันได้ใน YouTube พิมพ์ว่าจะบอกให้เข้าใจท่องตำนานไปกับอริชัยได้เจอ ผมเล่าเรื่องมาแต่พอสังเขตละมีเรื่องมีเหตุมานำเสนอขอให้สุขใจกายเรื่องร้ายๆไม่เจอขอนำเสนอแค่พอประมาณขอให้มีสุข กันทุกทุกท่านเมื่อยามหลับฝันเป็นเลขเด็ดเดินผ่านโอกาสหน้าถ้ามีมาร้องกันใหม่ถ้าต้องการขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีโชคดี